ที่มาเยือนโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ เค ดี ซี แล้วก็ V FIZZ ได้ได้รับเกียรตินะครับให้เป็นวิทยากรนะครับเพื่อมาให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแล พัฒนาศักยภาพร่างกายนะครับสำหรับนักฟุตบอลเยาวชนโดยเฉพาะก็ น้องๆน่ารักครับให้ความร่วมมือดีแล้วก็ ผมเชื่อว่าน่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ น้องๆเนี่ยได้ เอาความรู้ที่พวกเราถ่ายทอดเนี่ยไปใช้ได้อย่าง เยอะมากแน่ๆเพราะว่าผมเชื่ออย่างนั้นนะคือใช่เพราะว่า เยาวชน รุ่นใหม่นะครับที่สนใจกีฬาฟุตบอลเนี่ยต้องค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการ ดูแลนะครับดูแลแล้วก็เสริมสร้างสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับการฝึกซ้อมนะครับอยู่อยู่เสมอนะฮะทางพี่เอิร์ธมีอะไร ประทับใจอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ครับก็ ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมามากนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และให้การต้อนรับและการดูแลเป็นอย่างดีมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจฟังจนจบในตลอดเวลาในการ บรรยายของพี่ทั้งสองคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ กดดันไหมฮะนี่ยังช้านะครับแสดงว่ายังไม่ได้ทำดี ช้ามากฮะเลย โทษครับ
สมาธิลงสมาธิ เร็วขึ้นหน่อยเร่งหน่อยหน้าท้อง
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เห็นแสงไฟไหมเห็นแสงไฟไหมตอบสนองกันเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อีกมีเวลามีเวลามีเวลา หนึ่ง แต่ยังไม่คอมเมนต์ครับสอง